สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำอาหารกันนะคะ เมนูอาหารที่ทำวันนี้ก็คือ แกงส้มถั่วลิสงกับหมูสามชั้นนะคะ วัตถุดิบก็คือ หนึ่ง หมูสามชั้น สอง ถั่วลิสงนะคะ หรือทางภาคใต้เรียกว่าถั่วใต้ดินนะคะ ขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับคือการผสมเครื่องแกงลงไปในหม้อนะครับ แล้วก็คนให้มันเข้าเนื้อกับ เป็นให้เข้าเนื้อเป็นน้ำด้วยกันนะครับ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่ถั่วลิสงลงไป ใส่ลงไปให้หมดเลย คนในทั่วนะคะ แล้วก็รอถั่วลิสง เปื่อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มหมูกับถั่วลิสงนะคะ อืม น่ารับประทานมากเลยนะคะ หอมมากเลย